พรุ่งนี้วันที่ 9 เดือน 9 คุณยุทธนากระบวนแสงบอกว่าจะมีการหารือในประเด็นสำคัญนะคะที่ทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเชิญธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งมาร่วมหารือกันจะเป็นเรื่องอะไรต้องสอบถามจากคุณยุทธนาแล้วล่ะค่ะ
ครับเรื่องก็คือว่าจะเป็นไปได้ไหมที่จะยกเลิกค่าธรรมเนียมกรณีฝากเงินโอนเงิน หรือว่าการกดเงินจากตู้ ATM ข้ามเขตนะฮะอันนี้ว่ากันว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นไฟต์สุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ เห็นว่าหารือกันมาแล้วหลายครั้งด้วย
หลายรอบหลายรอบนะครับเอาละครับตามดูนะครับช่วงจับประเด็นเศรษฐกิจโดยผมยุทธนากระบวนแสงครับพรุ่งนี้ครับวันที่
ค่ะ
9 เดือน 9 จะเป็นไฟต์ล่าสุดนะครับที่ท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคุณธาริสาวัฒนเกตซึ่งท่านจะหมดวาระภายในสิ้นเดือนนี้นะครับว่ากันว่านี่เป็นงานชิ้นสำคัญที่ท่านตั้งใจจะฝากไว้ให้ก็คือการเจรจากับทางธนาคารพาณิชย์เพื่อจะขอให้มีการลดค่าธรรมเนียมหรือว่ายกเลิกค่าธรรมเนียมกรณีการทำธุรกรรมข้ามเขตนะครับทีนี้มาดูนะครับว่าธุรกรรมข้ามเขตเป็นธุรกรรมประเภทไหนบ้างนะครับเรื่องการเจรจาเพื่อจะขอลดหย่อนนะครับหรือว่ายกเลิกค่าธรรมเนียมข้ามเขตเนี่ยเป็นเพราะแบงก์ชาติเห็นว่าเรื่องของธุรกรรมทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเจริญไปเยอะแล้วต้นทุนไม่ได้มากฉะนั้นเป็นไปได้ไหมที่แบงก์จะลดหย่อนค่าธรรมเนียมด้านนี้ไล่ทีละข้อครับอัตราการคิดค่าธรรมเนียมข้ามเขตของระบบธนาคารพาณิชย์ในปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่นบริการการชำระเงินนะครับปัจจุบันถ้าเป็นเช็คเนี่ยเราเสียค่าบริการเช็คใบละ15 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นการเรียกเก็บเช็คข้ามเขตเนี่ยหมื่นละประมาณ10 บาทขั้นต่ำ10 บาทต่อฉบับนะครับหรือว่าจะเป็นการโอนเงินข้ามธนาคารผ่านทาง ATM ปกติเนี่ยปัจจุบันถ้าโอนผ่าน ATM ไม่ถึงหมื่นเนี่ยคิด 25 บาทถ้ามากกว่าหมื่นแต่ไม่เกิน 30,000เนี่ยคิด 35 บาทต่อรายการนะครับขยับลงมาเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีข้ามเขตปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่เกิน100,000ดูเหมือนว่าจะคิด12 บาทนะครับถ้ามากกว่าแสนแต่ไม่เกิน 500,000นี่คิดประมาณ 40 บาทต่อ1รายการนะครับในขณะที่ฝากถอนข้ามเขตเนี่ยทางแบงก์ปัจจุบันนะครับก็คิดหมื่นละประมาณ10 บาทขั้นต่ำประมาณ10 บาทถึง30 บาทต่อรายการสูงสุดไม่จำกัดนะครับนี่เป็นสิ่งที่เป็นประเด็นหลักนะครับที่คาดว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการเคาะออกมาเพราะว่าถ้าถามว่าแบงก์ชาติได้ข้อสรุปเรื่องนี้ไหมได้ข้อสรุปครับเพราะแบงก์ชาติแสดงความชัดเจนออกมาว่าต้องการให้มีการยกเลิกค่าธรรมเนียมที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ทั้งฝากทั้งโอนทั้งกดทางตู้ ATM นะครับในขณะที่ฝั่งธนาคารพาณิชย์สะท้อนกลับมานี่ก็ต้องฟังเช่นเดียวกันนะครับธนาคารพาณิชย์บอกว่าในการให้บริการประชาชนในการเปิดสักสาขาหนึ่งเนี่ยนะหรือการให้บริการทางตู้ ATM หรือการใช้เช็คเนี่ยต้นทุนจริงสูงกว่าที่เก็บจากประชาชนในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนที่คิดเนี่ยมันถัวเฉลี่ยกันฉะนั้นครับประเด็นสำคัญที่แบงก์ชาติอยากจะเรียกร้องให้มีการยกเลิกการเก็บค่าธรรมเนียมข้ามเขตฝากโอนถอนเนี่ยนะครับต้องดูว่าเรื่องของค่าธรรมเนียมด้านเช็ค ค่าธรรมเนียมเรื่องของการบริการด้านเคาน์เตอร์เกี่ยวกับเงินสดเนี่ยแบงก์ชาติจะยอมให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยได้มีการคิดอัตราค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นไหมนะครับนี่เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการร้องเรียนมาโดยตลอดนะครับว่าอยากให้จะมีการจัดคิดอย่างเป็นธรรมมากขึ้นแนวคิดของแบงก์ชาติก็คือว่าต่อไปการให้บริการประชาชนทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นต้นทุนในการคิดค่าบริการที่มีกับประชาชนเนี่ยก็น่าจะลดลงอันนี้เป็นสิ่งที่แบงก์ชาติขอความร่วมมือมาโดยตลอดนะครับและที่ผ่านมาก็คุยกับบรรดาแบงก์พาณิชย์เนี่ยกันมาอย่างต่อเนื่องมีอีกประเด็นหนึ่งครับซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นประเด็นปลีกย่อยประเด็นหลักพรุ่งนี้ก็คือการขอให้มีการยกเลิกการคิดค่าธรรมเนียมกรณีข้ามเขตนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่แบงก์ชาติกำลังเดินหน้านะครับไม่แน่ใจว่าจะเสร็จทันท่านผู้ว่าธาริสาจะหมดวาระในสิ้นเดือนนี้ไหมก็คือเรื่องของระบบเคลียริ่งภายในประเทศปัจจุบันเนี่ยใครถือบัตรนะครับบัตรเครดิตที่ไปรูดค่าสินค้าและบริการเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการคิดค่าธรรมเนียมอย่างเช่นเวลารูดทีหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปผ่านเจ้าของระบบชำระเงินทั้งวีซ่าทั้งมาสเตอร์การ์ดนะครับเขาก็จะคิดค่าธรรมเนียมประมาณ 1.2 ถึง 1.8% ฉะนั้นระบบที่แบงก์ชาติบ้านเรากำลังเดินหน้าก็คือว่าเป็นไปได้ไหมให้เคลียริ่งตัดบัญชีกันภายในประเทศเลยนะครับรูดเสร็จปุ๊บเนี่ยบรรดาร้านค้าแทนที่จะมีเครื่องรูดบัตรธนาคารนั้นธนาคารนี้ก็ไม่ต้องน่าจะมีเครื่องรูดบัตรนะครับเพียงแค่เป็นส่วนกลางเป็นของกลางเลยไม่ว่าจะใช้บัตรเครดิตของแบงก์ไหนรูดก็สามารถทำได้จากนั้นก็ตัดเงินอยู่ในประเทศค่าธรรมเนียมที่ต้องไปจ่ายให้กับเจ้าของระบบก็น้อยลง ท้ายสุดเนี่ยเจ้าของนะครับก็อาจจะมาลดค่าธรรมเนียมที่เคยคิดลดให้กับลูกค้าก็ได้และยังได้รับการชำระจากธนาคารเจ้าของบัตรเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นตามดูนะครับว่าพรุ่งนี้วันที่ 9 เดือน 9 นี่จะเป็นการฝากผลงานชิ้นสำคัญของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านปัจจุบันคุณธาริสาวัฒนเกตที่จะหมดวาระในสิ้นเดือนนี้ไหมและท้ายสุดถ้ามีการลดค่าธรรมเนียมในการฝากถอนโอนข้ามเขตเรื่องของเช็คครับบริการใช้เช็คหรือว่าการรับบริการเงินสดจากธนาคารเนี่ยค่าใช้จ่ายเพิ่มนี้ประชาชนต้องจ่ายเพิ่มขึ้นด้วยหรือไม่เพราะเป็นส่วนที่แบงค์เคยบอกว่าปัจจุบันคิดค่าบริการยังคงต่ำกว่าความเป็นจริงอยู่นะครับพรุ่งนี้น่าคาดว่าก็คงจะทราบผลกันนะครับในขณะที่เงินบาทปิดท้ายนิดเดียวครับเงินบาทล่าสุดเมื่อเช้าหลุด31บาท10สตางค์ลงไปอยู่ที่31บาท5สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐให้เห็นแล้วนะครับเงินบาทยังคงแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเราจะพักกันครู่เดียวครับและช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวเข้มเต็มประเด็นอื่นๆกับคุณเขมสรหนูขาวกันต่อครับ